โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเช้าครับผม อ๋อวันนี้ครับเมื่อวานไม่ได้วิ่งครับผม วันนี้ก็โอ้ เหลาเต็มบึ๊บเลยเหลา เหลา เหลา น้ำมันโซล่าเต็มบึ๊บเลยอ่ะ ว่าที่มันหยดอ่ะ นั่นแหละดูสิน้ำมันนั่นน่ะเบิ้ลได้นู่นไม่ต่ำกว่าสองสองนั่นเด้นั่นน่ะ เอามาเทไว้เวลา ใส่นั่นใส่นี่อ่ะเทขวดไว้ว่ะ ดูว่าเต็มบึ๊บเลย เทใส่ขวดไว้ วันนี้ครับ
อ้าวไม่เป็นสระจะนับหรอพี่เดิมเวีย
แหมมันทั้งคืนดิ
ไม่มัน
นั่นแหละ
อันนี้อันนี้แสดงว่าหยุดเยอะกว่าเดิม
นั่นแหละ
ต้องเปลี่ยนก๊อก
เอา เหลา วันนี้เหลาเอาเจ้าบ่อทองมาครับ มาดันดินเอ้า ป๋าวันนี้วันพระเป็นลูกศิษย์วัดเด้อ
ครับผม
วันนี้วันพระนะ
ไปวัดก่อน
ดูซิ มีโยมมายังไง <laughs> วันนี้วันพระนะครับ วันนี้มาพระวันพระเราก็ตื่นเช้ามาก็มารายงานตัว เมื่อวานก็ เสียเขาพาไปดูเจ้าร็อกกี้ สองสี่ศูนย์ครับ ก็ ต่อระบบลากลูกหรือทำเต็กทำอะไรเรียบร้อยแล้ว เออเนี่ยเอาเทไปน้ำมันนั่นนั่นดิ มันดีอยู่เด้นี่
ไม่มีบัตรของนอน
มันไม่บาดหรอก
อยู่แต่บันโจนี่
ฮะ
แต่สรุปโดนบันโจ
อืมเดี๋ยวเท่าแก่เขาก็หาวิธีทำนั่นแหละ
เนี่ยรั่วแล้วเปลี่ยนก๊อกเลย
นั่นแหละ
แต่แต่ต้องเข้าบ้านก่อนเขา
อืมเข้าบ้านแล้วถ่ายน้ำมันออกก็ใส่ก๊อกใหม่แค่นั้นเองมันจะไปยากอะไรมัน
ถ่าย หรือหักไม้เสียบไว้ก่อนไหม
ไม่ได้ เวลาทำงานมันไม่หยดหรอก เวลาทำงานฝุ่นมันเกาะไปมันไม่หยดหรอกมันก็อยู่นั่นแหละ อืมก็มันจะหยดในช่วงที่เราเปิดนี่แหละ วันนี้ได้วิ่งแน่นอนเต็มวัน ไม่ต้องห่วง
ลืมอัดจาระบีให้เจ้าของเขาด้วย
<coughs>
เมื่อวานลืมจาระบีเขาไปอัด
อุ้ยอัดเลยเป็นไร
ไม่ลืม เนี่ยต้องทำงานเนี่ย <laughs> ต้อง
<laughs> ไหนเขาอัดแล้ว
ปานะบอก
อัดเรียบร้อยแล้ว
บอกเขาอัดไว้แต่เย็น
เออเขาอัดแล้วเขาไม่ได้ทำงาน ลูกพี่ระดับนี้แล้วไม่ต้องห่วงหรอก นี่มันรั่วแป๊บหรือมันรั่วตรงไหนนี่ ใช่ไหม
แถวสาย
แถวสายไหม แป๊บนี่แหละนี่แป๊บมันงอตรงนี้เนาะ
ไม่นี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละ เออ นั่นแหละเห็นไหมครับเอามาหาอูดปิดไว้อ่ะ
มันไม่ได้งอธรรมชาติ
อืม
มันมันโดนอะไรแล้วมันหักเลย
ก็โดนแล้วไปทำนั่นทำนี่เนาะ
ไม่ ปีกมันดีไทยประดิษฐ์
โอ้โหสุดจัด
ไม่ต้องกลัวน็อตหลวม
<laughs> ไม่ต้องกลัว
ไม่มีปัญหาเรื่องน็อตหลวม
ถ้าไปงัดตอนี่คือหลุดมาฉีกมาเลยอย่างเดียวเลยแหละ
ฟันนี่คือถ้าหมดก็เอาแก๊สล็อก
เอาแกะแกะตัดเปลี่ยนเหงือกใหม่เลย
บุกี้เอ้ย
เออ
นี่นะบุกี้โบราณนี่
อืมอันนี้ของในของติดรถมาเดิมๆนี่นี่ ไปไปนู่น นะ นั่นน่ะให้ใครมาเอาน้ำมันไปวะ ให้ใครมาเอาน้ำมันนะ นู่นนะ
ยางรั่วมาค้าง
อืม
นี่มายังรู้อะไรไม่ใช่ใกล้ๆดิ
กระปุกก็สะอาดไหม
มวยตัวตราจ้ะ
เอาไปเทใส่รถไถอีก
น้องตะยาวเลย
เออเอาไปเทใส่รถไถไหม ฮะ
น้องตะยาวเลย
น้องตะยาวอะไรหลานทรายนู่นแล้ว
น้องตะยาวเมียน
ไม่มี นี่แล้วออกไปนี่แล้ววิ่งออกไปนนนก็อยู่หลานทรายนู่นแล้ว ฮะ
มันเต็มเกินจับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลิ่นน้ำมัน
นี่ตัวมือได้มา
ฮะ
เพราะนี่รถไอ้พวกมืออย่างครับ
นี่
เช็คลมยางมัวนั่นทำยังไง
อ่า ถ้าถ้านั่นก็ต้องรีบไปแต่เช้า <coughs> โอ้คนกำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้ โอ้ เดี๋ยว จะออกเดินทางไป บ้านแนะสองครับ ไปะลูกพี่เขาโทรตามแล้ว เขาโทรตามแล้วเขาซื้อไอ้ข้าวเหนียวมาให้กินอยู่เขาว่างั้น ไม่รู้เขาแล้ว
นี่แต่เตรียไง
มีแต่หลานชายนั่นแหละ
ว่า เป็นสมัยตะกูมือ
อืม ถ้าออกไปก็ออกไปตอนนี้แหละออกไปเลยขับไปแป๊บเดียวน้ำมันก็มีแล้วเด้นะหนึ่งแกลลอนยี่สิบลิตร จะกลัวอะไร
ที่พอท้าไว้หรือไปรถกากรอยกี่
มาไม่ก็ไม่ว่าหรอก โอ้ ตื่นเช้ามาเคาะยงเคาะยาง ป่าไทยยางยาง ยางอ่อนยางอ่อน
ไม่ใช่ยางรั่วนะครับ
ไม่ใช่ยางรั่วยางอ่อน ต้องไปให้เขาเช็คดูใช่ไหมเผื่อบางทีผ้ามันคอมกัด ใช่ไหม
ครับถอด
ทำอย่างกับมีฟัน
ฮะ <laughs>
ถอดเลยแล้ว
ถอดเลยใช่ไหม ถอดเลยดอกร้านสายตรงนี้ก็พอแล้ว
อ๋อใช่ใช่
นั่นนั่นนั่นอย่าถอดเลยกว่าจะไปนั่นแหละ
เราไม่ได้ไปถอดที่เลย
ไปถึงโน่นมันกว่าจะถึงอีกไกล
ใช้เวลาเป็นวัน
เรา
เออไม่ไม่ไม่ถ่ายคลิปอย่างเงี้ย
เรา เราหัวเราะเราเราฮะ
เออเรื่องเกี้ยถ่ายคลิปโอ้แกดอกเนี่ยแก
นี
โอ้ตาละเงี้ยมันโอ้ยจี
่ ก็ดูว่าเนี่ยนะผมนะบังกล้องจน <laughs> ผมบังจนผมไม่ให้เห็นนะให้เห็นแต่หน้าได้นี่
เออชับเลือตู้
นี่นี่ให้เห็นแต่หน้านี่นี่
โอ้
เออเขาจะได้รู้จักนี่ อันนี้คือป๋าไทยเป็นมักกะทายกวัดบ้านกรวด
โอ้ ทำงานที่ไหนอยู่ที่วัดหนอ
เออนี่มาทำงานนี่ก็มาอยู่ที่วัดอีก
มาที่นี่
โอ้ดูสิกวาดซะจนสะอาดหมดเลย
ไม่โชว์รถหนูไม่จอดหน่อยรถ
นี่ผมมาอยู่ตั้งสามครั้งนี่มาอยู่เป็นสิบกว่าวันไม่เคยสะอาดดูแกมานี่สะอาดหมดเลยนี่ กวาดซะเลี่ยมเลยมีไม้กวาดประจำตัวด้วย
ครับเลือกรูปเนาะเลือกมันคลิปตู้นะ
อืม
ตัวละเทียเทียที่กี่กิโลสิบกว่ากิโลเนี่ย
อืมนี่ออกไปตรงนี้ใกล้
เดี๋ยวว่าได้เยอะแต่
วิ่ง ครับวิ่งลาดยางแล้วก็ไปออกนู่นแล้วก็เข้าหาสายแป๊บเดียว
ออกโคกสำโรงเนาะ
หืม
เงินออกเส้นนี้ออกโคกสำโรงเนาะ
โคกสำโรงเทพ
โคกสำโรง
ทำไมทำไมไปออกไกลๆเสีย
เออโคกสำโรงเนาะ ตำบลสำโรงใหม่เนาะอันนี้ตำบลสำโรงใหม่
โอ้ย นี่ครับ
ใช่
อาลูก
ถอยแมคโครออกมาจะทำทาง
นี่เราขยันอะไรตอนนี้ โอ้ยยังไม่ได้แปรงฟันเลย เขาโทรตามแล้ว
ไปขัดฟันก่อน
บอกว่า เขาบอกว่ามาถึงแล้ว แม้ถ้าซื้อข้าวเหนียวมาแล้ว วันนี้เราแยกงานกันวิ่งนะเหลา <laughs> ผมต้องไปวิ่งหินใหญ่ อยู่บารเนะสอง ไปสองคนหมอตาล สองคันหมอตาล เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก ครับสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม